สบู่ว่านหางจระเข้ สบู่มะละกอ สบู่อะโวคาโด สงสัยกันไหมคะว่า เขาได้ใส่ผลไม้เหล่านี้ไปจริงๆไหม ถ้าเกิดเขาใส่ในรูปแบบไหนและทำอย่างไร เดี๋ยวครูสุมาตอบให้นะคะ สวัสดีค่ะ ครูสุนะคะ สุพรรณวดีศิลารัตน์ แห่งกลุ่มทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี วันนี้ครูจะมาคุยเรื่องการนำพืชผักผลไม้มาทำสบู่ ตัวแรกนะคะ เราเคยได้ยินสบู่ว่านหางจระเข้ สบู่ว่านหางจระเข้เนี่ยเขาทำอย่างไร เราต้องรู้ก่อนว่าว่านหางเนี่ยเป็นไม้อวบน้ำ มีเมือกเหนียวเหนียว คุณสมบัติของแซคคาไรด์ในสบู่เนี่ยนะคะเขาจะมีเมือกเหนียว เมือกเหนียวตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติให้ความชุ่มชื้น พอให้ความชุ่มชื้นกับผิวหนังเราเนี่ย เราก็จะไม่แห้งกร้าน ทำให้เราไม่เหี่ยวย่น ผิวหนังชุ่มชื้นไม่แก่ <laughs> พูดง่ายๆไม่แก่ ทีนี้เวลาทำเนี่ยเขาทำอย่างไร นะคะ ว่านหางเนี่ยเราตัดกาบใหญ่เลยนะคะ กาบที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็เลาะตะเข็บข้างออก แช่ไว้ ในถ้วยหรือในกะละมังอะไรที่มีน้ำอยู่ เพื่อล้างยางเหนียวๆเข้าออก เสร็จแล้ว เราก็ทำการฝาน แล้วก็ควักแต่เนื้อในเข้าออกมา เสร็จแล้วเราปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดที่สุด แล้วกรองได้เท่าไหร่เราไปแช่แข็งในตู้เย็น ในช่องแช่แข็ง หรือจะใส่ที่ทำน้ำแข็งไว้ก็ได้ เหมือนเราทำน้ำแข็งนะคะ และเวลาใช้ เรานำว่านหางที่แช่แข็งแล้วเนี่ย เป็นน้ำละลายด่าง ตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปนะคะ สบู่แตงโม แตงโมนี่ง่ายมากเลย เพราะเราทานกันบ่อยเราจะรู้ว่าแตงโมนี่น้ำเยอะ สมมุติว่าเรากินแตงโมและเหลือ ทำอย่างนี้เลยนะคะ ปั่นค่ะ ปั่น แล้วก็กรองออกมานะคะ กรองกากออกไป เหลือแต่น้ำแตงโม เราก็นำน้ำแตงโมเนี่ยไปแช่แข็ง เห็นไหมคะ ตระกูลอะไรที่เป็นไม้อวบน้ำหรือที่น้ำเยอะเนี่ยนะคะ เราใช้ระบบปั่น กรอง และเอาน้ำที่ได้ไปแช่แข็ง ตระกูลแตงๆก็จะมีอีกแตงกวา เราไม่จำเป็นต้องปอกเปลือกเขานะคะ สามารถสับเป็นชิ้นเล็กๆ ปั่นกรองและเอาน้ำที่ได้ไปแช่ช่องแข็งมาเรื่องขมิ้นมั่ง บ้านเรามีขมิ้นสดเยอะ ยิ่งใครแกงแบบทำอาหารพื้นเมืองทางใต้นะคะ เราใช้ขมิ้น ขมิ้นนะคะ เราล้างทำความสะอาดแบบใช้สกอตไบรท์ขัดเกลาๆผิวซะหน่อย เช่นเดียวกันเลยค่ะ ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆหรือสับ แล้วเราปั่น แต่ขมิ้นเนี่ยเราสามารถเติมน้ำช่วยได้นะคะ นิดหน่อย ปั่น แล้วเรากรองน้ำเก็บเอาไว้เหมือนกันค่ะ เราก็นำไปเช่าช่องฟรีซเข้าช่องฟรีซแช่แข็งนะคะ ผลไม้ตระกูลส้มนะคะ หรือลาม ตัวแรกคือมะนาว มะนาวถ้าช่วงไหนเราทำอาหารแล้วเหลือ คั้นน้ำเก็บไว้ค่ะ แล้วก็แช่แข็ง แช่แข็งเหมือนกันนะคะ การแช่แข็งนี้เราอยากให้แบ่งแช่เป็นก้อนเล็กๆ คือพูดง่ายๆว่า ใส่ในเครื่อง ใส่ใน โมที่ทำน้ำแข็งอะค่ะ แต่ถ้าไม่มีจะใส่เป็นถุง ถุงหนึ่งอย่าให้เกิน100 กรัมนะคะ สำหรับผลไม้น้ำผลไม้ต่างๆเหล่านี้ค่ะ มะกรูดค่ะ มะกรูดนี่เราต้องแยกเลยนะคะ ส่วนผิวมะกรูดนะคะ ปอกเก็บไว้เลยค่ะ เราเอาไว้ไปอินฟิวกับ แอลกอฮอล์ หรือว่ากลั่น เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้น เราพูดถึงน้ำมะกรูดก่อน สมมุติว่าเราทำกับข้าว เรา ใช้ผิวมะกรูดละ ถ้าใครทำพริกแกงสด มันจะเหลือมะกรูดเป็นลูกๆ เราไม่รู้จะทำไง บางคนก็ทิ้ง บางคนก็ผ่า ล้างมือนวดมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้คั้นน้ำเก็บไว้นะคะ มะกรูดนะ ผ่าแล้วคั้นน้ำเก็บไว้ แช่แข็งเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราเอามาทำสบู่ได้ ตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งนะคะ ขิงค่ะ ขิงนี่ได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าเราจะทำโดยวิธีไหน แต่ถ้ามาทำสบู่นะคะ ถ้าเรามีขิงสด หรือมันเริ่มเหี่ยวแล้ว เราก็จัดการ สับหรือซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ ใส่น้ำสักหน่อยปั่นเลยนะคะ ปั่นให้ละเอียดแล้วกรอง กรองแล้วเก็บน้ำนั้นไว้ เอามาแช่แข็งเพื่อจะมาทำสบู่ค่ะ พืชตระกูลใบกันบ้าง ใบบัวบก ใบบัวบกนี่ดีมากเลยนะคะ ช่วยในการ ลดจุดด่างดำ ใบบัวบกนี่ล้างให้สะอาดนะคะ ซอยหยาบๆก็ได้ค่ะ ปั่นเลยนะ ใช้เครื่องปั่น ปั่นแล้วก็ใส่น้ำช่วยไปนิดนึง กรอง กรองแล้วก็แช่แข็ง สะระแหน่ สะระแหน่นี่เป็นพืชตระกูลมิ้นท์นะคะ มิ้นท์นี่ก็จะมีน้ำมันหอมระเหย ถ้าใครได้ปลูกสะระแหน่ไว้เนี่ยลองดูนะคะ เอามาล้างให้สะอาด ปั่นหยาบๆ ใส่น้ำนิดนึง กรองแล้วนำไปแช่แข็งเลยค่ะ ถ้าใครทำขนมนะคะ ใช้ใบเตย ใบเตยหอมเนี่ยนะคะ เอามาปั่นเหมือนเราทำขนมเลยค่ะ ปั่นแล้วก็กรอง ถ้าจะให้กลิ่นอยู่ดีนะคะ ให้ผสมกับใบเนียม อีสานเรียกเนียมอ้อม กลิ่นก็จะหอมเหมือนกะทิสดเลยค่ะ เอามาปั่นด้วยกันกรองไว้นะคะ แล้วก็แช่แข็ง เวลาทำสบู่เนี่ยเราแทบจะไม่ต้องใส่กลิ่นเลย ผักพวกนี้เราใช้การปั่นและกรองค่ะ จะเห็นว่าที่เราพูดถึงผัก ผลไม้ที่นี้จะสังเกตว่าเป็นผักผลไม้ที่อวบน้ำหรือว่าสารสำคัญสามารถละลายได้ดีในน้ำ เราถึงใช้วิธีการปั่นกรอง และเราต้องเก็บเขาไว้ในช่องแข็ง กันไม่ให้มันบูดมันเสียแล้วก็สีเปลี่ยน ถ้าไม่อยากลองผิดลองถูกนะคะ หรือขาดความมั่นใจในการทำสบู่ ลอง add ไลน์ @Krusu หรือ add เข้ากลุ่มเรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี ครูมีกลุ่มเรียนรองรับ หรือถ้าอยากจะสั่งซื้อสินค้า สอบถามคอร์สเรียน สามารถไปที่เพจโรงงานผลิตสบู่ รับทำแบรนด์สบู่ by ครูสุ ครูรับประกันว่าทุกคนสามารถทำได้เรียนได้ แล้วก็เราจะตอบคำถามกับทีมงานก็มีทีมงานที่พร้อมที่จะตอบคำถามให้ทุกท่านนะคะ พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีค่ะ